มาสำบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนกลับมาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยเนาะ กับเป็นเมนู ตำมันไส้กรอกซีพีรวมมิตรใส่ข้าวปุ้นอันนี้ก็สตอเนาะพี่น้องนี่สตอเชื่อไหมวะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ๋อมบ่าวภูไทแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ถิ่มบ่ปากันรับชมรับฟังให้กำลังใจแรงใจกันและกันเนาะพี่น้องเนาะมา บ่เว้าหลาย พาพี่น้องลุยก่อนเนี่ย มือมันเจ็บคือเก่าเลยพี่น้องใส่ทำนี่ฮอทดอก มันก็ผักบุ้งนา ตำใส่ผักบุ้งนาลวกคือเก่าเลยพี่น้องเนี่ย แซ่บๆนำกันเนาะ มือบ่ได้เจ็บมือพี่น้อง ผักบุ้งนากำลังงามๆพี่น้องเลย ลวกมาตำใส่เข้ากันดีหรือยัง เห็นเขาเป็นในเซเว่นซีพี่ ตำสู่พี่น้องเบิ่งกันนะ แต่ก็อยากเอามือกินพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ยังแซ่บ ที่จังได๋ได้แผลมัน แผลยังบ่เซา แล้วขอโทษขออภัยพี่น้อง มือพันพันพันเขากับนี่ สตอก่อน สตอกับผักลวก ฮอทดอกคำโตๆ แซ่บเผ็ดหอม อ่ะ ลุย ตำยังก็แซ่บว่ะ เข้ามาข้าวปุ้นแล้วตำใส่ยังก็แซ่บ สตอ หอม หอนเอาฝนไงสิลงบ่มื้อแลง หอมแซ่บไปเลย เป็นสตอพี่น้อง สตอ นี่แหละเขาว่า อื้อหือ จังว่าแซ่บ เอา เผ็ดล่ะ เอา คลิปนี้ก็เวลาพอสมควรนะพี่น้องเนาะ อ่ะ พ้อกันในคลิปหน้า ว่าจะเป็นเมนูหยัง โปรดติดตามกันต่อตอนต่อไป อ่ะ มื้อนี้ก็ขอลากันเพียงแค่นี้ สำบายดี สวัสดีครับ